สวัสดีครับ ใครที่มีปัญหานะครับวัวเป็นสัตว์ช้าเป็นสัตว์ไม่ชัดเจนนะครับผสมติดยากนะครับนะก็มีหนึ่งวิธีการที่ช่วยแก้ปัญหาสำหรับพี่น้องคนเลี้ยงวัวนะครับก็คือการเสริมวิตามินและแร่ธาตุนะครับเพราะว่าวัวที่ไม่เป็นสัตว์เป็นสัตว์ช้าเนี่ยสาเหตุหนึ่งเกิดจากการขาดวิตามินพวกแร่ธาตุหรือว่าพรีมิกนะครับก็ที่ฟาร์มจะใช้ พรีมิกที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเป็นสูตรหนึ่งกิโลกรัมผสมอาหารวัวได้หนึ่งตันอาหารนะครับมิกเซอร์คาวนะครับก็หนึ่งสูงหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะครับก็ให้กินวันละหนึ่งช้อนนะครับผสมกับลำนะครับหรือว่าหัวอาหารนะครับอ่ะก็จะเป็น ตัวนี้นะครับมิกเซอร์คาวนะครับ กินวันละหนึ่งช้อนเท่านั้นนะครับเป็นสูตรที่เข้มข้นที่สุดนะครับมีวิตามิน เอ ดี สาม อี เข้มข้นที่สุดนะครับนะประมาณ หกจุดห้า ล้านหน่วยสากลนะครับวิธีการดูก็ดูฉลากด้านหลังเลยคือเป็นสูตรที่เข้มข้นนะครับเอามาแนะนำพี่น้องคนเลี้ยงวัวนะครับนะก็มีแร่ธาตุครบทุกชนิดนะครับแล้วก็จะมีสารที่สำคัญก็คือมีสารเสริมโปรตีนนะครับทำให้วัวโตไวนะครับก็ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของวัวนะให้วัวโตไวนะครับก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้วัวด้วยนะครับก็แนะนำว่าวัวไม่เป็นสัดกับสัตว์ช้า นะครับเป็นสัตว์ไม่ชัดเจนก็แนะนำว่าให้กินมิกเซอร์คาวตัวนี้นะครับรับประกันเห็นผลภายในสามสัปดาห์แน่นอนนะครับผมก็ผมใช้เป็นประจำทุกวันวันละหนึ่งช้อนนะครับผสมกับ รำหรือว่าหัวอาหารนะครับให้กินทุกวันนะครับก็ใครที่สนใจก็ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับพร้อมส่งนะครับก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับคุ้มค่ามากนะครับนะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับมี วิตามิน เอ ดี สาม อี เนี่ยนำเข้ามาจากเบลเยียมนะครับก็จะมีอเมริกาด้วยนะครับมีบราซิลด้วยแล้วก็มีอิตาลีนะครับก็มีสารแต่งกลิ่นที่ทำให้ทำให้ มีกลิ่นหอมขึ้นวัว ชอบกินนะน่ากินนะครับมาจากอิตาลีนะครับก็ฝากด้วยนะครับมิสเตอร์คาวตัวนี้ใช้เองนะครับเห็นผลจริงอยากบอกต่อนะครับอยากบอกต่อเอามาแก้ปัญหาพี่น้องคนเลี้ยงวัวบ้านเรานะครับวัวบ้านๆเรานี่แหละนะครับก็สามารถกินได้นะครับกินทุกวันนะครับวันละหนึ่งช้อนก็ inbox สั่งได้เลยนะครับผมครับสวัสดีครับ